วันแรกได้สามพันคือจำมันจนทุกวันเนี้ยดีใจมากเพราะคนไม่เคยขายอาหารเลยชีวิตไม่เคยทำข้าวเลยครัวนี่จะสะอาดอยู่แบบเดิมอยู่ที่ใต้ก็ไม่เคยทำโอ้ร้านนี้มันหูดับจริงๆก็เนี้ย สวัสดีค่ะจากร้านแกงใต้หูดับท่าม่วงกาญจนบุรีนะคะดั้งเดิมเป็นคนนครศรีธรรมราชทำธุรกิจอยู่ที่ตลาดหัวอิฐแฟนอยากทำอิฐบล็อกประสานที่กาญจนบุรีเนี่ยวัตถุดิบมันถูกก็เลยลองดูย้ายถิ่นฐานมาเนี่ยหอบลูกน้องมาอยู่กาญจนบุรีหาของกินยากมากไม่ถูกใจสักที่หนึ่งที่ใต้เป็นมันเข้มๆมันก็คือถ้าแกงส้มมันก็ส้มแกงเผ็ดมันก็เผ็ดไม่ไม่ถูกปากตัดสินใจชวนพี่หรือน้องหรือญาติช่วยมาขายอาหารใต้หน่อยพอเขาขายอีกก็ไม่ได้อีกเฮ้ยทำไงดี ตัดสินใจเลยทำเองเลยเพราะเรามีพื้นฐานอยู่แล้วเลยก็โทรหาแม่เฮ้ยแม่คั่วกลิ้งทำยังไงแกงส้มทำยังไงแล้วก็ถามพี่สาวว่าเราหมักหมูทอดยังไงหมูหวานต้องทำยังไง วันแรกได้สามพันคือจำมันจนทุกวันเนี้ยดีใจมากเพราะคนไม่เคยขายอาหารเลยชีวิตไม่เคยทำข้าวเลยครัวนี่จะสะอาดอยู่แบบเดิมอยู่ที่ใต้ก็ไม่เคยทำแล้วพอวันที่สองได้แปดพันเฮ้ยทำไมมันได้แปดพันอ่ะเขาสังเกตคนเดิมที่มาวันนี้บอกญาติบอกเพื่อนบอกเนี่ยมาจากนั้นก็ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆบางคนมาที่จุกกล่องมาก็เหือปึ๊บปึ๊บปึ๊บซับเหือหมดเลยก็บอกโอ้ร้านนี้มันหูดับจริงๆก็เนี่ยเผ็ดมาออกหูเลยทิชชู่นี่เปลืองมากคือซับตั้งแต่เนี้ยลงมาเลยอะนี่คือที่มาของแกงใต้หูดับ แนะนำขาหมูชมวงแกงไก่ใบยี่หร่าคั่วกลิ้งไตปลาอันนี้ที่หนึ่งเลยคือหมูทอดอร่อยไข่เจียวอันนี้คือแบบไม่ตกเลยน้ำบูดูเนี่ยลูกค้าที่รู้มาถึงน้ำบูดูหนึ่งถ้วยแล้วก็ทำให้เลยสดๆต้องสั่งแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีก็ได้กินแล้วน้ำพริกก็เติมได้ผักก็เติมได้ผักของเรานี่คือปลอดสารปลูกเองไม่เคยฉีดยาไม่เคยอะไรคือติดสปริงเกอร์เอาไว้รดน้ำต้นไม้มันก็หมุนสปริงเกอร์มันก็หมุนทีนี้มันก็ได้ยอดมะกอกได้ยอดมันปูได้ยอดหลายๆอย่างไม่ต้องไปซื้อหนึ่ง save ต้นทุนและคนก็ได้กินแบบสบายใจเลยเปิดหกโมงปิดห้าโมงถนนแสงชูโตติดกับคลองเลยไปเลยได้มานิดเดียวแล้วก่อนถึงมิราเคิลศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า เก้า ห้า สี่ สองเอาตัวเองเป็นหลักว่าต้องนั่งกินแล้วมีความสุขนะดูน้ำดูนกดูปลาและมีต้นไม้และมีลมที่เข้ามาที่ไม่ใช่พัดลมไม่ใช่แอร์เนี่ยเป็นธรรมชาติแบบนี้นี่คือตัวเองสร้างร้านให้เหมือนที่ตัวเองชอบถ้าเราจะกินข้าวสักจานหนึ่งนั่งกับธรรมชาติเนี่ยโอ้โคตรมีความสุข ก็เชิญชาวกาญจนบุรีหรือนักท่องเที่ยวที่ผ่านมากาญจนบุรีเชิญแวะร้านแกงใต้หูดับจะมีอาหารร้อยบรรยากาศดีมานั่งประทับใจมาแล้วมาอีกแล้วก็ตัวบอกเพื่อนเองก็ฝากไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ